พี่เดียเป็นกระเทยพี่เดียเป็นกระเทย คนมันเจ็บปากอย่าไปดู อย่าดูอย่าไปดู อย่าดูคนขี้แมว
ว้ายดู
อะไร
พี่มาทิ่มพุงพี่ไหมเนี่ย
พูดตะโกนอย่างดัง เจ็บหน้าหน้าบูด
ฟันหลอนะเห็นไหมฟันหลอ โอ้ยฝนตกแล้ว พิมพ์โยนอะไรโป๊ะเป๊ะใส่ฝน
พี่ถอยมาโปยดิเอาไหมพี่ถอยนะน่าไปอยู่บนรถไปอยู่
ฝนตก
บนรถ ไปอยู่บนรถ มันจะเหมือน พี่ไม่ถ่ายเลยนะ ถึงตกอ่ะ พี่
โอ๊ย
ฝนหายตกอะ
ต้องเอาน้ำมาฉีดเนาะ
อืม
แม่ไปเอาสายยางตรงนั้นนะ เออพี่จะไปฝั่งนู้น หรือเปิดอันนี้
ยังไงอะ ไม่ต้องเปิดแล้วเดี๋ยวเปิดนี้
เดี๋ยวคอยดูสักแป๊บฝนมันจะตก
อีเดียใครให้เปิดน้ำบนหลังคา
เอามันร้อน
ฮะเดี๋ยวแม่ด่า วางไว้ ไปปิดน้ำด้วย ไป
ไม่ปิดไม่ต้องปิดหรอกร้อนก่อนอากาศเนี่ย มันร้อนเกิน ร้อนเกินจริงๆเนาะ จ้า มันร้อน
พ่อมันตีแล้วน่ะ ถึงมัน ไม่ยังเห็นด้ามไม้ เนี่ยเขามาตีแล้วเนี่ยเจ็บ พี่เดีย
มันร้อน
ร้อนบ้าอะไรอะ เดี๋ยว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 ไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีร่มมากาง โดดน้ำเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน ทำไม มีปัญหามาใกล้ๆมาเอาไม้เรียวมาด้วย มา
ไป
มีปัญหา ยัง ใกล้ ไม่ต้องไปมองไกลหรอกมา มาใกล้ๆ สิ
ไปดิ
หามองเป็นปัญหา
ไป
หิวข้าวแล้วอะ
นี่ ไปดนตรีก่อนแล้วค่อยกิน
ไม่ไทยไม่ตีหรอก
ดี มาแล้วถือไม้มาแล้ว
เมื่อกี้พี่มาใกล้ๆพี่นะ ไปใกล้ๆพี่
มันก็ขึ้นมาให้ได้ก่อน
เดี๋ยวฟ้องไม่ทันแน่ว่าพิมพ์ทำอะไรไว้อะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
พิมพ์ตีพี่
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
พิมพ์ตีพี่
ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ทำอะไรเลย